ท่านทราบไหมคะว่าคนไทยในยุคปัจจุบันเนี่ย มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะที่มาพร้อมๆกันกับมือถือหลายโรคด้วยกัน หนึ่งในนั้นนะคะก็คงหนีไม่พ้น Office Syndrome เราใช้กล้ามเนื้อซ้ำๆนานๆ ส่วนไหนก็ตาม กล้ามเนื้อบริเวณนั้นจะเกิดการอักเสบ เช่น บางท่านนะคะใช้คอมพิวเตอร์วันหนึ่งเนี่ย5ชั่วโมงขึ้นไปในการทำงาน หลังจากนั้นแล้วพอกลับบ้านเนี่ยก็ยังจะใช้มือถือต่ออีก จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้อวัยวะ เช่น แขน มือนะคะ ในการที่จะหยิบจับทำโน่นทำนี่ได้ เราจึงจะรู้สึกว่า เอ๊ะเราน่าที่จะเริ่มมีปัญหากันแล้ว ดิฉันเองทำธุรกิจสปาเพื่อสุขภาพมากว่า 16 ปีนะคะ 95% ที่เดินเข้ามาใช้บริการ ฟันธงนะคะว่ามีปัญหาออฟฟิตซินโดรมทั้งสิ้น เป็นแต่เพียงว่าณช่วงเวลานั้น แต่ละท่านเนี่ยจะรู้สึกตัวหรือไม่นะคะว่าอาการดังกล่าวนี้เนี่ยมันค่อยๆก่อตัวขึ้นแล้วก็สะสม ออฟฟิตซินโดรมบางท่านอาจจะเรียกว่าเป็นคอมพิวเตอร์ซินโดรม ก็ได้นะคะเพราะว่าบางครั้งที่เรามีโอกาสได้คุย เราก็จะพบว่าบางท่านจะบอกว่าดิฉันผมนะคะไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์บ่อยแต่ว่าขับรถแยะ เดินเยอะใส่รองเท้าส้นสูงทำงานเดินทั้งวันยืนทั้งวัน เรียนอย่างนี้ค่ะว่านั่นเป็นที่มาของปัญหาสุขภาพอีกหลายๆโรคนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง NCD บ่อยครั้งนะคะที่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านที่ใช้คอมพิวเตอร์วันหนึ่งเนี่ย เป็น 5 ชั่วโมงเนื่องจากว่าจะต้องใช้ในที่ทำงานนะคะในการทำงานดังนั้นค่ะคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เยอะๆ ก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือมักจะดื่มน้ำน้อย แล้วก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะก็จะทำให้เลือดเนี่ยหนืด พอเลือดหนืดแล้วเนี่ยการสูบฉีดโลหิตเนี่ยไม่ค่อยดี ก็จะมีปัญหาเรื่องของการเวียนศีรษะปวดศีรษะ นอกจากนั้นแล้วเมื่อเราใช้อวัยวะใดอวัยวะหนึ่งเป็นเวลานานๆซ้ำๆนานๆมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะอักเสบได้สมมุติว่าเวลาที่คุณใช้คอมพิวเตอร์คุณจะต้องใช้ข้อมือ ดังนั้นค่ะเวลาที่ ใช้ข้อมือมากๆนะคะข้อมือก็จะเกิดการอักเสบ ปกติแล้วเนี่ยร่างกายมนุษย์เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะ เมื่อไหร่ที่ร่างกายเขาเกิดการอักเสบเนี่ยเขาก็จะสร้างพังผืดมาหุ้มบริเวณที่อักเสบนั้นสมมุติว่าอักเสบตรงข้อใช่ไหมคะเขาก็จะสร้างพังผืดมาหุ้มบริเวณที่อักเสบนั้น นึกภาพไข่มุกค่ะการที่ไข่มุกสามารถที่จะมีความสวยงามได้ตรงนั้นก็คือมีการสร้าง สิ่งมาห่อหุ้มเอาไว้ร่างกายก็เช่นกันเขาจะสร้างห่อหุ้มเอาไว้ ซึ่งนั่นก็คือพังผืด วันแรกๆมันก็จะเป็นพังผืดแค่ชั้นเดียวนะคะมาจับเกาะแล้วก็ยังสามารถที่จะเคลื่อนมือ หรือเรายังสามารถเคลื่อนอวัยวะส่วนนั้นๆได้ แต่ทุกๆวันนะคะร่างกายเขาก็จะสร้างพังผืดมาหุ้มแต่ละชั้นแต่ละชั้นหนาขึ้นหนาขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งมีพังผืดมาหุ้มในปริมาณที่หนาเราก็จะไม่สามารถ เคลื่อนไหวอวัยวะส่วนนั้นๆได้ อาชีพที่เรามักจะพบเจอนะคะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมง่ายๆเลยก็คือครู แพทย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งทันตแพทย์ซึ่งจะต้องมีการเกร็งกล้ามเนื้อ แล้วก็ผู้ที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศ นอกจากนั้นก็คือคนที่ขับรถเป็นเวลานานๆนะคะใช้เท้านะคะ เหยียบคันเร่งเหยียบคลัตช์อะไรต่างๆตรงนี้นะคะก็จะทำให้เส้นต่างๆเนี่ยเกิดการอักเสบได้ โรคที่ตามมาอีกโรคหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือโรคของความอ้วน เนื่องจากว่า ในระหว่างที่มีการใช้คอมพิวเตอร์ก็มักที่จะมีขนมขบเคี้ยวต่างๆนะคะมารับประทานมีเครื่องดื่ม อาจจะเป็นพวกน้ำอัดลมนะคะหรือน้ำหวานหรือชาหรือกาแฟต่างๆเหล่านี้ค่ะ นี่คือสาเหตุของปัญหาโรคภัยไข้เจ็บอีกโรคหนึ่งก็คือเบาหวาน และโรคอ้วนคือจะจับมือตามกันมาเลยอาจจะต้องระวังนะคะในเรื่องของเครื่องดื่มที่เราจะดื่มกันในช่วงที่เรานั่งทำงานคอมพิวเตอร์ อีกโรคหนึ่งนะคะที่มาพร้อมมือถือก็คือความดันค่ะ เพราะเมื่อเราใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆคนส่วนใหญ่ ก็มักจะเกิดอาการที่ว่านอนไม่ค่อยหลับ เพราะว่าร่างกายนะคะแล้วก็สมองเนี่ยมีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นสมองเมื่อตื่นตัวมันก็จะทำให้หลับได้ยากขึ้น ผู้ที่มีปัญหาออฟฟิตซินโดรมนะคะที่พบส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของระบบย่อยแล้วก็ระบบขับถ่าย อยู่ด้วย ที่มีโอกาสได้คุยกันเนี่ย หลายท่านไม่เข้าใจนะคะว่าบางครั้งการที่เรามีการขับถ่ายได้ทุกวัน ไม่ได้แปลว่าระบบขับถ่ายเราปกติ ดิฉันขอเรียนว่า ตราบใดที่เรายังทานเนื้อสัตว์แล้วก็ยังทานไขมันในการนำมาปรุงอาหารหรือแม้กระทั่งไขมันที่ติดมากับเนื้อสัตว์ที่เรามาปรุงอาหารเมื่อร่างกายย่อยแล้วนะคะ มันก็จะมีกากอาหารที่ร่างกายต้องการขับทิ้ง กากอาหารตรงนั้นค่ะบางครั้งนะคะเราทาน ผักน้อยทานเนื้อสัตว์เยอะ มันก็จะทำให้เกิดปัญหาว่าเกิดเป็นตะกรันนะคะที่ไปจับเกาะอยู่ภายในบริเวณลำไส้ใหญ่ ทำให้ทุกวันที่เราถ่ายอุจจาระออกมา มันคือกากอาหารใหม่ที่ร่างกายขับออก ในกรณีที่บางครั้งเราดื่มน้ำน้อยด้วยนะคะตลอดวันเนี่ยเราดื่มน้ำน้อยด้วยเนี่ยก็จะทำให้กากอาหารเนี่ย มีความแข็ง และไม่สามารถที่จะขับถ่ายออกมาได้อย่างง่ายทำให้เกิดปัญหาริดสีดวงทวาร แต่ในกรณีที่บางท่านขับถ่ายได้นั่นก็ไม่ได้แปลว่า ระบบขับถ่ายจะเป็นปกติ เนื่องจากขณะนั้นนะคะที่เราทานอาหารไขมันหรือว่าทานอาหารที่มีกากใยน้อยแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดเป็นตะกันเหนียวที่จับเกาะอยู่ในลำไส้ใหญ่ ลำพังเพียงแค่ดีท็อกลำไส้สวนทวารนะคะอย่างบางทีที่เคยได้ยินนะคะผู้มาใช้บริการท่านหนึ่งก็มาเล่าให้ฟังว่าเนื่องจากใช้คอมพิวเตอร์เยอะนะคะแล้วก็มีปัญหาว่าอยู่มาวันหนึ่งคือเกิดการปวดท้อง ปวดมากเลยแล้วก็ไข้ขึ้นไปโรงพยาบาล สิ่งที่พบก็คือว่าเมื่อมีการไปเอ็กซเรย์นะคะก็พบว่ามีกากอาหารเนี่ยมันตกค้างอยู่ในบริเวณลำไส้แต่เป็นช่วงที่เป็นข้องอ นะคะมันเป็นข้องออยู่ดังนั้นค่ะกากอาหารมันไปตกค้างอยู่เสร็จแล้วเกิดอาการเน่า ทำให้ลำไส้บริเวณนั้นเนี่ยเน่า แล้วก็เกิดอาการปวดท้อง โชคดีค่ะที่เธอมีโอกาสได้ไปโรงพยาบาลทันนะคะแล้วก็ได้ดูแลอย่างถูกต้อง แต่ถ้าไม่ทราบนะคะแล้วทิ้งเอาไว้อย่างนั้นนานๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ทำให้ลำไส้เป็นแผลที่ใหญ่ขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ ซึ่งตรงนั้นอันตรายมากเลย หลายคนไม่ทราบนะคะว่าการที่ไม่ขับถ่ายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในร่างกาย เมื่อร่างกายไม่สามารถขับถ่ายออกมาได้เป็นปกติหรือขับถ่ายออกมาได้ไม่หมดนะคะตรงนั้นก็จะเหลือเป็นกากอาหาร ซึ่งความจริงแล้วกากอาหารนั้นคือสิ่งที่ร่างกายเขาต้องการขับทิ้ง แต่เมื่อมันขับไม่ออกร่างกายเขาก็จะดูดเอาน้ำที่อยู่ในกากอาหารนั้นแหละค่ะกลับเข้าไปในกระแสเลือด เสร็จแล้ว น้ำนะคะที่ร่างกายดูดซับกลับไปเนี่ยนะคะเขาก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทั้งระบบเลย เมื่อร่างกายเราหรือคนไหนนะคะมีจุดอ่อนอยู่อวัยวะใด ก็จะส่งผลให้ เกิดการอักเสบเกิดการติดเชื้อในบริเวณนั้นๆของร่างกายได้ เนื่องจากว่า ในกากอาหารนะคะก็จะมีในเรื่องของอนุมูลอิสระ มีน้ำหนองมีน้ำเลือดมีของเสียมีแบคทีเรีย ทุกอย่างเลยนะคะมันมีโอกาสที่จะทำให้ร่างกายมีการเสียสมดุลไปได้ ซึ่งถ้าไม่แก้ไขนะคะแล้วปล่อยให้เป็นอย่างนี้เนี่ยก็จะเกิดปัญหาว่าจะเกิดทำให้เส้นเนี่ยรั้งแล้วก็ตึงมาก บางท่านเริ่มตึงมาตั้งแต่ขาเลยนะคะเสร็จแล้วขึ้นมาที่หลังแล้วขึ้นมาที่ต้นคอ ทำให้มีปัญหาเรื่องของไมเกรนแล้วก็นอนไม่หลับ สุดท้ายก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องของจอตาดับ บางคนบอกว่าเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นไปได้เช่นนั้นค่ะ วิธีการแก้นะคะที่อยากจะบอกก็คือว่าหาเวลาในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบ้างหลังจากที่เราใช้คอมพิวเตอร์มาสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็ใช้สายตาไปมองดูสีเขียวๆใบไม้ใบหญ้านะคะออกกำลังกายในขณะเดียวกันค่ะก็ลองหาแก้วน้ำนะคะมาวางไว้ที่โต๊ะทำงานสักแก้วหนึ่งแล้วก็ค่อยๆจิบไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะช่วยให้ระบบการย่อยและดูดซึมเนี่ยดีขึ้นจะช่วยให้การไหลเวียนโลหิตแล้วก็เลือดที่เคยหนืดเนี่ยก็ลดความหนืดลง นอกจากนั้นแล้วนะคะก็มีโอกาสได้ ทานอาหารที่มีกากใยเยอะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ หาโอกาสนะคะ มานวด Asian Blend ซึ่งเป็นเมนูที่จะช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของปัญหา Office Syndrome โดยตรง เนื่องจากว่าเมนู Asian Blend นะคะเป็นการใช้น้ำมันอโรมาที่มีคุณสมบัติในการคลายกล้ามเนื้อ และเป็นสุวคนธบำบัด สุวคนธบำบัดก็คือเป็นการบำบัดด้วยกลิ่นหอมนะคะ วิธีการนวดจะแตกต่างจากนวดไทย หลายท่านนะคะมีปัญหาออฟฟิตซินโดรม แล้วก็ปวดเมื่อยมาก ส่วนใหญ่ก็คือจะไปนวดแผนไทย เรียนค่ะว่าในส่วนของการนวดแผนไทยเนี่ยจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ดี แต่ในส่วนของการนวด Asian Blend เนี่ยค่ะ มันจะแก้ปัญหาที่จุดกดเจ็บหรือที่เรียกว่า trigger point ซึ่งตรงนั้นจะคือต้นเหตุของปัญหาออฟฟิตซินโดรมแล้วก็จะช่วยลดอาการที่คุณอาจจะปวดศีรษะไมเกรนแล้วนอนไม่หลับนะคะ ตรงนั้นก็คือสามารถที่จะช่วยดูแลได้ เมื่อใช้บริการแล้วนะคะ คุณจะได้พบว่าอาการทรมานที่เป็นมานาน สามารถที่จะดูแลได้ โดยการมานวดแล้วก็โดยการใช้ธรรมชาติบำบัด ไม่ว่าจะเป็นการทานผลิตภัณฑ์ ที่จะช่วยในส่วนของการสร้างน้ำย่อย กระตุ้นให้ร่างกายสามารถสร้างน้ำย่อย สามารถที่จะดูแลระบบเลือด สามารถที่จะกระตุ้นภูมิต้านทานช่วยให้ร่างกายสามารถที่จะฟื้นคืนกลับมามีสุขภาพที่ดีได้โดยไม่ยาก อย่ารอให้ล้มหมอนนอนเสื่อ แล้วถึงจะนึก ที่จะมาดูแลสุขภาพกันนะคะ เริ่มซะตั้งแต่วันนี้เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่ต้องรับโปรโมชั่นที่มาพร้อมมือถือ หวังว่าคลิปที่นำเสนอในวันนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ยังมีชีวิตที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์หรือต้องใช้มือถือกันอยู่ และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ถูกใจใช่เลย อย่าลืมแชร์ให้เพื่อน ๆ นะคะ แล้วก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าดิฉันจะได้มีโอกาสมาพบกับคุณได้อีกบ่อยๆ แล้วพบกันในคลิปสุขภาพต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ